เนี่ยเสือน้อย เสือน้อยคิดถึงแม่เปล่า โอ้ยโอ้ยตัวเล็กตัวน้อยมาจากไหนเนี่ยไอตัวเล็ก มาจากไหนทำไมน่ารักจัง โอ้ยไอตัวเล็กทำไมน่ารักจังเลย โอ้ยลูกลูกโอ้ยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้โถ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 ลูกไอตัวเล็กทำไมน่ารักจังเลย ลูกใครเนี่ย ฮะลูกใครเนี่ย โอ้ยกี่ตัวเนี่ย โอ้ยลูกทำไมน่าโอ้ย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 ดีใจดีใจเจอแม่ โอ้ยลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาแม่เอาขนมให้ลูกอ่ะเสือน้อยอ่ะเสือน้อยไปสองอัน หนูอ่ะแฝดลูกอ๋อลูกแฝดเหรอเอาแฝดทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอออกลูกได้ไงอ่ะแม่งง ฮะแฝดทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนแฝดทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อวันนั้น ว่าไงลูกอ่ะ โอ้เสือน้อย แฝดลูก วันนั้นแฝดตัวเมีย แฝดตัวเมียไม่ได้ทำหมันแล้ว ใครบอกว่าเอาอ่ะลูกอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะโอ้ลูกหมาอายุยอายุยอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะลูก อ่ะโอ้เสือน้อยเอาไปกินบนรถเลยเหรอ โอ้หนูเอาขนมไหมคะมาแม่คนให้ขนมมาลูกมา อ๋อหรือว่าลูกตัวนั้นไอตัวเล็กเอาเปล่า ตัวเล็กเอาเปล่า เอาแฝดอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้อ่ะเสือน้อยอ่ะอุ้ยนอนบนรถเลยเนี่ยโอ้โห ก้าวหน้าลูกอ่ะ แฝดอ่ะแม่ให้โอ้ลูกใครลูกหนูเหรอลูก เออ โอ้ยตัวเล็ก ทำไมเนี่ยยังไม่ได้ทำหมันกันเหรอแม่งงอ่ะฮะ แม่งงมากเลยตัวเล็กทำไมน่ารักจังเดี๋ยวแม่ขนมให้ทำไมน่ารักอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักจังเลยลูก ฮะ น่ารักจังเลยลูก ตัวเล็ก ตัวเล็กให้อ่ะ มาม่าให้อ่ะมาม่าโยนนะ มาม่าโยนให้ลูกอ่ะไปเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูกกินเลยลูกตัวเล็กแม่ให้ขนม ตัวเล็กกินได้อันนี้นิ่มๆลูกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะนิ่มๆตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กนิ่มๆลูกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กค่ะแม่ให้ลูกอ่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กแม่ให้ลูกอ่ะนิ่มๆกินเป็นเปล่า กินเป็นนะเปล่าคะ กินเป็นไหมคะโอ้กินเป็นเหรอลูกโอ้หนูก็อยากได้อุ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์แม่หล่น ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะโอ้โอ้โอ้อยากกินอยากกิน ระวังลูกอ่ะหนูอ่ะแม่ให้ลูก เออ อ่ะหนูอ่ะไม่ต้องแย่งเพื่อนไม่ต้องแย่งพี่น้องลูกเนี่ยแม่ให้ลูก อ่ะ อันเนี้ยเนี่ย อ่ะลูก อ่ะลูกไม่ต้องแย่งกันสิลูกแม่ให้แม่ให้ลูกอ่ะแม่ให้ แม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มา โถลูกเอ้ย โถลูกเอ้ย โอ้ สงสารจังเลย โอ้ลูกมาเอาอีกก็ป่ะคะ ตัวเล็กมา ให้น้องกินก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูก ให้น้องกินก่อนของหนูเอากรอบๆไปเยอะแล้วตัวเล็กมา ตัวเล็กมาลูกอ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ลูกอ่ะตัวเล็กแม่ให้อ่ะ อ่ะ อร่อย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  อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่น่ารักอย่างเงี้ยคะฮะทำไมหนูน่ารักอย่างงี้คะอะตื้อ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  น่ารักจังเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ยตัวผู้แล้วตัวนั้นตัวอะไรตัวนั้นตัวอะไรคล้ายๆกันตัวนี้ตัวเมียใช่ไหมคะ แม่ดูอะจื้ออะจื้ออะจื้อตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวเมียไอตัวนี้ตัวอะไร น่ารักจังเลยดูน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก โอ้ น่ารักจังเลยลูก ตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ก็ตัวเมียค่ะ ตัวนี้ก็ตัวเมียค่ะ เสือน้อยลูกดูแลน้องดีๆนะอย่าให้น้องออกไปทางถนนนะ นี่อยู่ในซอยลึกเลย อ่ะแล้วตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไรคะไหนแม่ดูสิตัวนี้ก็ตัวผู้ค่ะตัวนี้อะไรตัวผู้ค่ะ แล้วตัวนี้ตัวเมียใช่ไหม ตัวนี้ตัวเมียฉี่แตกเลยตัวนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะน่ารักหมดทุกตัวเลยค่ะน่ารักหมดทุกตัวเลยค่ะ น่ารักหมดทุกตัวเลยค่ะ เม็ดลูก เอาดูอ่ะ กินกินหรือเปล่ากินหรือเปล่า อ๋อนี่แม่หนูอ๋อนี่แม่หนูแม่หนูอ่ะอาหารเม็ดค่ะอาหารเม็ดค่ะ อาหารเม็ดค่ะกินเลยลูกเอ้ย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 กินกับแม่ลูกโอ้ยตัวเล็กกินนะคะโอ้น่ารักจังเลยมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย โอ้ ตัวเมีย3ตัวผู้2น่ารักทุกตัวเลยดู ดูหน้าตาน่ารักจังเลยดูสิ ดูสิ ดูสิ ดูสิดูหมาที่น่ารักจังเลยดูที่หน้าตาน่ารักจังเลย นี่แม่เขาโอ้จ้าลูกจ้ากินกินไปกินไป นี่ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะ น่ารักมากเลยค่ะตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ จึงจึง ตัวเมียค่ะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ที่นอนของเสือน้อยเหรอ ตรงนี้คือที่นอนของลูกเหรอคะเฮ้ยยุ้ยสวัสดีค่ะแม่ก่อนโอ้บุญรักษาลูกโอ้รักรักแม่รักคิดถึงหนูนะ แม่ปิ๊กเขาส่งคลิปวิดีโอมาให้แม่ดูลูกบุญรักษาลูก คิดถึงบาวเนาะบาวไปเกิดใหม่แล้วพวกหนูต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เสือน้อยกับแฝดดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะแล้วก็น้องด้วยนะกินเลยลูกหนูกินเลยนะแม่เทอาหารเม็ดให้ละ นี้น้องตัวเมียนะคะน่ารักค่ะตัวเมียค่ะ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียน่ารักจังเลยดูจิดูหน้าจิตัวนี้ตัวเมียค่ะตัวนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะตัวนี้ตัวเมียค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> ตัวนี้ตัวเมียนะคะหาบ้านให้น้องนะคะนี่ตัวเมียค่ะ โอเคหาบ้านนะคะหาบ้านนะคะตัวเมียนะคะยุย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  ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ <laughs> ดูกันดีค่ะตัวนี้ตัวผู้สวัสดีค่ะคุณแม่ไหนคุณแม่ดูหน้าค่ะเอ้ยตัวนี้ตัวผู้ค่ะหาบ้านค่ะตัวนี้ตัวผู้ค่ะยุย ตัวนี้ตัวผู้นะคะคุณแม่ ดูพี่ๆเป็นกำลังใจให้หาบ้านนะคะตัวผู้นี่ตัวนี้ตัวผู้ค่ะคุณแม่จับก่อน ไหนดูหน้าก่อนตัวนี้ตัวผู้นะคะหาบ้านนะคะหาบ้านนะคะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะหาบ้านให้น้องนะคะตัวผู้ค่ะยุยยุยยุย ยุยยุยยุยหาบ้านให้หนูหน่อยนะคะ นี่ตัวผู้นะคะมีอยู่ตัวเดียวที่เป็นสีนี้สีบราวน์ นี่ตัวผู้นะแม่ดูหน้าโอ้ไม่ต้องกลัวแม่ไม่ทำอะไรลูกแม่ไม่ทำอะไรเอายุยยุยดูหน้าก่อนตัวผู้ค่ะตัวผู้เหมือนโกลเด้นคล้ายๆโกลเด้นตัวผู้นะโอเคป่าแม่พาลงค่ะแม่พาลงตัวนี้ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะยุยยุยยุยหาบ้านให้น้องนะคะ <laughs> ตัวนี้ตัวเมียค่ะจะมีหน้าเหมือนกันเหมือนกับตัวนั้นแต่ตัวนั้นตัวผู้นะตัวนี้ตัวเมียไหนแม่ดูหน้า ไหนแม่ดูหน้าสิคะ แม่ดูหน้าสิคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะหาบ้านค่ะ หาบ้านให้น้องค่ะโอ้ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวค่ะหาบ้านให้น้องค่ะตัวเมียนะคะ โอ้ตัวเมียไหนแม่ดูหน้าแม่ดูหน้าแม่ดูหน้าสิโอ้ไม่ต้องร้องโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องตัวนี้ตัวเมีย <laughs> เห็นหน้ายังไม่ชัดเลย โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียค่ะหาบ้านให้น้องนะคะหาบ้านให้น้องนะคะโอเคตัวเมียค่ะน้อยขนมไหมคะหมอมาให้อะดุย อะดุย ใครเอาอีก หนูเอาไหมคะ แม่ให้โอ้โอ้ดูกันดิค่ะ <laughs> ดูน้องดูน้องไอตัวนี้มันน่ารักจริงๆเลยดูสิอ้วนท้วนเนี่ยเราเนี่ย ดูดูดู นี่แม่เขาแม่เขาโอ้ดูแลลูกดูแลลูกไปกินขนมไหมลูกแม่โยนขนมให้เต็มเลยเนี่ยตรงนั้นน่ะ ไหนใครจะเอาอีก ตัวเล็กแค่นี้กินขนมกรอบๆเป็นแล้วเหรอ ใครจะเอาอ่ะไม่ต้องแย่งกันแม่ให้อ่ะ เอาเลยลูก คนละอันแม่ให้ลูก <laughs> ดูได้ขนมละดูได้ขนมละ โอ้โหโอ้โหที่นอนลูกเหรออันนี้ให้แฝดแซลมอนเพิ่งแกะถุงใหม่อันนี้ให้ลูกค่ะดูกระดิกหางสิอ่ะลูกอ่ะหนูแม่ให้ขนมค่ะ แม่ให้ขนมค่ะ เออดูแฝดกินเอาอีกป่ะ แฝดเอาอีกป่ะคะแม่ให้อีกอ่ะ แม่ให้แฝดอีกอ่ะ เอ้ยไม่ให้แฝดเสือน้อยพูดผิดดูสิให้เสือน้อยเสือน้อยนี่เสือน้อยค่ะ <laughs> เสือน้อยแม่เรียกผิดอ่ะแม่ลูกอ่อน อ่ะแม่ลูกอ่อนคะแม่ให้โยนนะคะหนูกลัวแม่แม่รู้อ่ะแม่ให้2 อัน อ่ะให้2 อันเอาเลยลูกกินเลยค่ะไม่ต้องกลัวแม่ กินเลยกินเลยแม่ลูกอ่อนเนี่ยแม่ของเด็กๆ5 ตัว กินนะเปล่าตัวเล็กกินขนมไหมคะตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ขนมแซลมอนอ่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เนี่ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะขนม ขนม ขนมขนมขนม อ่ะ แม่โยนไว้ในชามอาหารเม็ดเดี๋ยวเผื่อหนูกินดูโอ้ยน่ารักจังเลยลูก คุณรักษาลูก ดูสองตัวนั้นเอาขนมไปคาบข้างบนนั้นดูสิ ดูสิดูสิมันชนจริงๆเลยลูก มันชนจริงๆเลย มันชนจริงๆเลยตัวเนี้ย <laughs> ไอตัวเนี้ย โอ้อายุยอายุยโอ้นี่ไงนี่ไงเจ้าแฝดนี่ไงเจ้าแฝดโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะได้กินหมาอ่ะอ่ะอ่ะแม่ให้ขนมแม่ไปแล้วลูกอ่ะ กินขนมก่อนกินขนมแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วลูกโอ้ยคิดถึงจัง โอ้นี่ไงเจ้าแฝด แม่ไปแล้วลูก